ปลูกสับปะรดอย่างไรให้ได้เงิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วรภาสชาแนล ในวันนี้ขอนำทุกท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคณะผู้แทนจากธนาคาร สาธารณรัฐประชาชนลาว หรือว่า Bank of Laos พี ดี อาร์ นะครับ ซึ่งมาดูงานที่ธกส.ระยอง แล้วธกส.ระยองก็นำเยี่ยมชมกิจการของลูกค้าที่ประสบความสำเร็จ เรามาดูกันที่ไร่บ้านอ้อ ซึ่งมีการแปรรูปสับปะรดเพิ่มมูลค่าอย่างเป็นรูปธรรม เชิญติดตามได้เลยครับ
มานี่ค่ะ คุณอ้อเชิญค่ะ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเจ้าของไร่บ้านอ้อ
อ๋ออ๋อโอ้เนี่ยรู้มีแว่นด้วย <laughs> นะใช่คน
นี่นี่มีเล่มด้วยคน ค่ะ
เออใช่
อ่าวันนี้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาเยี่ยมชมคุณอ้อนะคะเจ้าของไร่บ้านอ้อนะคะ เดี๋ยวก็ขอเรียนคุณอ้อว่าวันนี้ท่านผอพร้อมด้วยคณะนี้จากสปปลาวเป็นธนาคารแห่งธนาคารชาติลาวเนาะธนาคารแห่งลาวนั่นแหละนะอ่า Bank of Laos พี ดี อาร์ นะคะเอ่อโครงการที่ที่ทางสปปลาวมาเนี่ยจะเป็นโครงการเอ่อ Lao Access to Finance Fund นะเป็นกองทุนที่ลาวได้รับเงินทุนจากเยอรมัน แล้วก็เลยมาศึกษาดูงานที่ประเทศไทยนะคะ เราก็เลยเลือกให้ธกสระยองเนี่ยมามาดูงานกับลูกค้าธกสระยองนะคะ ทีเนี้ยก็จะนำโดยท่านคำแก้วนะคะมาจากคณะพาสถาบันการเงิน และก็ธนาคารทั้งหมดในเจ็ดแห่งที่มาดูงานของเราที่นี้นะคะ อันนี้ขอผู้จัดการค่ะ วันนี้เราเจอผู้จัดการหลายสาขามาก อันนี้สาขา
ปลวกแดงค่ะ
ปลวกแดงค่ะ วันนี้เราเจอผู้จัดการสาขาเมือง ผู้จัดการสาขาแกลง ผู้จัดการสาขาเมื่อกี้อะไรนะคะ
บ้านค่าย
บ้านค่าย แล้วก็ผู้จัดการสาขาปลวกแดงเกือบทั้งสนจแล้วนะ สำนักงานธกสจังหวัดระยองเรามีทั้งหมดเจ็ดสาขา
เจ็ด
วันนี้เราเจอสี่สาขาค่ะ
สี่
เป็นโชคดีมากค่ะ
โชคดีมาก
ก็เลยวนเวียนกันอยู่แถวนี้ ทีนี้ก็อยากจะเชิญท่านผู้จัดการกล่าวต้อนรับแขก แล้วก็เดี๋ยวเชิญน้องอ้อต่อเลยนะคะ
ต้องขออนุญาตสวัสดีทุกท่านนะคะที่
สบายดี
เราก็ยินดีมากนะคะที่ท่านได้มาเยี่ยมอำเภอปลวกแดงนะคะอำเภอปลวกแดงเราเป็นย่านนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะมีอุตสาหกรรมอยู่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด อุตสาหกรรม มีเทิร์นซีบอร์ด มีนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอะไรพวกนี้นะคะซึ่งคนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตอนนี้เป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดมาอยู่เยอะมากนะคะแล้วก็พื้นเพเดิมของคนที่นี่จะปลูกสับปะรดกันนะคะก็เลยกลายเป็นที่มาของสับปะรดบ้านอ้อนะคะแต่ที่บ้านอ้อเนี่ยเขาจะเป็นสับปะรดทองระยองซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือเวลาเรารับประทานไปมันจะไม่กัดลิ้นนี่คือคุณสมบัติของบ้านอ้อที่เขาทำมาแล้วก็สามารถผลิตไปเป็นน้ำสับปะรดแล้วก็ไปทำผลิตภัณฑ์ที่เป็น คีเฟอร์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อเขาจะบรรยายให้ฟังซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษนะคะเขาสั่ง
อืม
มีคนสั่งเขาถึงทำเราจะไม่ทำรอไว้ขายนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็ ของอ้อเนี่ยเขาจะสามารถเข้าไปที่แมคโครด้วยแต่ตอนนี้ไม่ได้เข้าเพราะของมันไม่พอนะคะ
โอเค อืม
เดี๋ยวให้น้องอ้อเขาบรรยายให้ฟังซึ่งก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เดินทางมาที่อำเภอปลวกแดงนะคะขอบคุณค่ะ
สบายดีค่ะสบายดีค่ะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็หนูอ้อนะคะตนิการรัชภูมิพิพัฒน์ค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไร่บ้านอ้อ ก่อนหน้านี้ก็เป็นไร่บ้านอ้อปกติ เป็นคนทำงานปกติในโรงงานเอ่อในโรงงานอุตสาหกรรมปกติค่ะ แล้วก็ลาออกจากงานเพื่อมาทำไร่ที่บ้าน เพราะว่าเป็นไร่ที่คุณพ่อคุณแม่เขามีอยู่แล้ว แล้วเป็นลูกหลานเกษตรกร อยากสืบสานต่ออาชีพของพ่อแม่ค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนปลูกมันปลูกอะไรไป แต่นี้เราชอบสับปะรดเพราะว่า พื้นที่แถวนี้ เหมาะเหมาะสมกับการปลูกสับปะรด มีโรงงานอุตสาหกรรม มีตลาด มีคนซื้อ มีคนกิน มีคนขายอะค่ะ แล้วเราอะมาเป็นคนปลูกค่ะ ก็ตอนแรกปลูกแค่พันธุ์โรงงานก่อน พันธุ์ศรีราชา เคยทานเนาะ ที่ปลูกโรงงานทำกระป๋องอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็เราปลูกแบบนั้นก่อน แต่ว่ามัน มันมีพันธุ์นี้เข้ามา อันนี้พันธุ์ทองระยองเนี่ย คือเขาอยู่ในจังหวัดระยองมา สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็เรามาจดเป็นขึ้นทะเบียน จี ไอ ขึ้น ขึ้นทะเบียน จี ไอ เป็นของจังหวัดระยอง แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ย หวานกรอบไม่กัดลิ้น เมื่อสักครู่ทาน ทานแล้วเนาะ <laughs> ได้ทานแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ ตัวนี้คือ
แซ่บ
ค่ะ ที่ ที่ ที่เราปลูกไหมคะ สับปะรด
มีมี
ปลูกเนาะ ก็วิธีการปลูกก็คล้ายๆกันค่ะ ก็คงใกล้เคียงกัน แต่เจ้าตัวพันธุ์ทองระยองเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ควีน ก็จะ ระยะการปลูก ระยะเวลาในการปลูกจะสั้นกว่าพันธุ์ศรีราชา พันธุ์ปัตตะเวียนิดนึง ปกติแล้วพันธุ์ปัตตะเวียเนี่ยตั้งแต่ปลูกไปประมาณ แปดถึงสิบ เดือนเราบูม พอบูมไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วันสุก แต่พันธุ์นี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันจะสุกค่ะ ก็จะสุกทานได้ อย่างตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วันเนี่ยค่ะ ก็ยังเขียวอยู่ แต่พอเขาสุกเต็มที่แล้วก็จะเปลือกเหลืองๆ เปลือกเหลืองแบบนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้ที่เราปอกให้รับประทานก็จะเป็นเปลือกสีนี้ สีนี้ค่ะ แล้วก็เขาสับตั้งแต่ตัดมาเนี่ย เขาจะอยู่แบบอย่างเงี้ย อยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกคือเขาจะเป็นพันธุ์แห้งๆ
อืม
หวานกรอบ แล้วก็เราก็เลยสนุกที่จะทำพันธุ์นี้ เราสามารถขายออนไลน์ได้ ถ้าเป็นพันธุ์ปัตตะเวียทั่วไปน้ำเขาฉับ เขาก็จะขายออนไลน์ลำบาก เดินทาง อ่า มันร้อน เดินทางไกล มัน มันช้ำง่าย พอใช้พันธุ์นี้ปุ๊บเนี่ย พันธุ์นี้เขาเปลือกแข็ง ก็เดินทางได้ไกลกว่า แล้วก็เก็บไว้ได้นานกว่า อ้อขายทีละกล่องใหญ่ๆ กล่องละหกร้อยบาทรวมค่าส่งไปเลย อ้อไม่ขายทีละหนึ่งลูกเวลาขายออนไลน์
อือฮึ อืมอืม
ก็จะแบบมีลูกค้าติดตามอยู่ตลอดเวลา ก็พอเรามีปุ๊บลูกค้าซื้อเลย ลูกค้าที่ไม่ชอบกินสับปะรดมาก่อน กินสับปะรดแล้วกัดลิ้นมาก่อน ไม่ไม่เคยกินมาก่อน ได้กินสับปะรดของเราแล้วจะติดใจ แล้วก็จะกินแต่ของเรา ลูกค้ากลุ่มที่ไม่ชอบสับปะรด กินแล้วกัดลิ้นนะคะจะมาชอบของเราที่นี่ ทีนี้ตัวเนี้ยทำไมของเราไม่กัดลิ้น เพราะเราปล่อยให้เขาสุกคาต้น ให้เขาแก่ที่สุดคาต้น เพราะว่าสับปะรดเป็นผลไม้ที่มีรสมีกรด มันทำให้กัดลิ้น
ใช่
ถ้าเขายังไม่แก่เกิน ถ้าเขาไม่แก่เนี่ย มันจะมีกรดสูง มันกัดลิ้น แต่ถ้าเกิดปล่อยให้เขาแก่คาต้น กรดก็จะกลายเป็นความหวาน
อืม
มันก็จะหวานแล้วก็จะไม่มีกรดมากัดลิ้นนี่ค่ะ คือเป็นเรื่องง่ายๆเลยที่เราก็ไม่ทำอะไรเป็นพิเศษ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษ ใส่ปุ๋ยน้อยด้วยค่ะ พันธุ์นี้เขากินปุ๋ยเก่ง ก็คือใส่ปุ๋ยน้อย เขาก็เจริญเติบโตได้ไวค่ะ แล้วก็เราจะตัดที่มันแก่คาต้น ดังนั้นจะมีลูกที่สุกเกินไปไม่สามารถส่งออกไปขายได้ ก็คือไม่ส่งทางไกลอะไรแล้ว คือสุกเต็มที่เลย วันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดู เนื่องจากมาทำน้ำทำไอติมหมดค่ะ ก็สุกเต็มที่ สุกเต็มหัว คือเหลืองเต็มหัวเลย เราเอาตรงนั้นมาทำน้ำค่ะ ที่ทุกท่านได้ทาน ก็คือใช้เครื่องสกัดเย็นค่ะ พอตัดออกมาแล้วเราปอกเปลือกใส่เครื่องสกัดเย็นออกมาเป็นใส่ขวดเลย
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เกลือนิดเดียว ไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ สีธรรมชาติ รสชาติธรรมชาติ กลิ่นธรรมชาติ เพราะว่าทั้งสีกลิ่น รสชาติเขาดีมากอยู่แล้ว เราก็ดึงตัวธรรมชาติของเขาเข้ามา ตัวนี้คือ ตอนนี้สินค้าหลักๆของเราคือน้ำสับปะรดค่ะ
อืม
ก็จะสามารถส่งตามคาเฟ่ ตามร้านอาหาร เอาไปทำไอติม หรือว่าเขาไปบาร์เทนเดอร์ไปปรุงเป็นเหล้าต่างๆต่อได้เลย ตัวนี้คือจะมีลูกค้าประจำกันแล้ว ส่งได้ทั่วประเทศเลย แล้วก็พอเราทำตัวน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีอาจารย์เข้ามาสอนทำ ตัวนี้ที่ทุกท่านได้ทานไป ค่ะหลังจากที่ทานไอติมแล้ว
อ๋อโอเค
ทานสับปะรดแล้ว ทานน้ำแล้ว กลัวว่าน้ำตาลจะขึ้นใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์มีโปรไบโอติกค่ะ รู้จักโปรไบโอติกใช่ไหมคะ โปรโปรไบโอติกเขาก็คือในตัวสับปะรดเนี่ยเขามีพรีไบโอติกอยู่แล้ว ที่ทำให้เราขับถ่ายได้ง่าย
อืม
ดูแลลำไส้ของเราใช่ไหมคะ ตัวนี้โปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์คีเฟอร์ อาจารย์มาสอนทำค่ะ ตัวนี้คือผ่านงานวิจัยมาแล้วว่าเขามีประโยชน์ค่อนข้างสูง ก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีประโยชน์ค่อนข้างสูงค่ะ คือโปรไบโอติกต่างๆเลยอะค่ะ ประโยชน์ของเขาเลย ตัวนี้คือทำตามสั่งเท่านั้นอยู่ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ผลิตเยอะ เราทำแค่ตามสั่ง เพราะว่าเราอยากให้น้องๆจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี้เขาเขาไปถึงลูกค้าได้เร็วที่สุด แล้วเก็บรักษาที่ลูกค้าได้ระยะนานที่สุดอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นจุลินทรีย์เชื้อเป็น เขา มีในหนึ่งในหนึ่งมิลลิลิตรอะค่ะเขามีพันล้านเซลล์
อืม
ทั่วไปที่เราได้ทานถ้าเห็นตามโฆษณาต่างๆที่ว่าเป็นเม็ดเป็นผงอะค่ะจะมีสูงสุดแค่ประมาณร้อยล้านเซลล์
อืม
แต่ตัวเนี้ยพันล้านเซลล์ ค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเชื้อเป็นเลยค่ะการเก็บรักษาก็คือต้อง freeze เขาไว้หยุดการเจริญเติบโตเขาด้วยการ freeze ค่ะตอนนี้ก็ก็เลยต้องทำตามสั่งแต่ตัวนี้ก็คือตอบรับดีค่ะเพราะว่า คนที่เป็นเบาหวานนะคะ จะจะเห็นได้ชัดก็คือน้ำตาลลดแล้วก็ดีที่สุดเลยก็คือที่เห็นได้ชัดเจนคือวันเดียวก็รู้เลยก็คือกรดไหลย้อน
โอ้
กรดไหลย้อนเนี่ยมันจะไม่มียารักษา เขาก็จะให้เราแบบว่า กินอาหารให้เป็นเวลาไม่ทานดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่เราอะทำยาก ทำยากมากทีนี้ตัวนี้อาจารย์ที่เขาทำตัวเนี้ยเขาเป็นกรดไหลย้อนค่ะเขาก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีนะที่จะแบบว่า มีอะไรที่เราเรากินแบบธรรมชาติช่วยดูแลเรื่องกรดไหลย้อนได้ก็คือออกมาเป็นตัวนี้ตอบโจทย์เลยจากที่มีพุงตัวนี้ก็ลดพุงได้เพราะว่าเขาลดไขมันด้วย
เอ้ ยสนใจแล้ว
สบาย <chuckles>
ลดไขมัน
เออ
ค่ะ ตัวนี้คืออ้อทดลองเองก็คือตอนก่อนก่อนที่จะทานก็คือตรวจไขมันสองร้อยกว่าหมอบอกให้ไปลดไขมันนะพอกินตัวนี้มาคือไขมันอ้อไม่ถึงสองร้อยแล้ว ค่ะก็คือก็คือทานเป็นประจำอยู่ที่ยี่สิบวันนะคะตอนนั้นนะคะ
อืม
ก็คือกินไปเรื่อยๆใช่ค่ะวันละขวดก็พอแล้ว
วันละขวดเหรอ
ยี่สิบยี่สิบขวด
ค่ะเพราะว่ามันพันล้านเซลล์ตัวนี้แค่พันมัน
สดอยู่นะครับขอสักขวด
ค่ะ
เอาเมื่อกี้
เมื่อกี้ได้ชิมหรือยังคะ
เมื่อกี้ชิมแล้วไง
ในถ้วยอ่ะในถ้วยอ่ะ
ยัง ต่อใครยังใครยังไม่ได้ชิมค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนำไปส่งอ่า
อ่ะสันติซิมสันติ
ได้ใช่ไหมมีใช่ไหมหมดหรือยังคะ
ขวดขวดเท่าไหร่แต่แต่เมื่อกี้ที่ว่าสั่งลูกค้าสั่งนี่ลูกค้าประเภทไหนที่สั่งที่
ลูกค้าที่เขาแบบว่าดูแลเรื่องสุขภาพรักสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือพอเขาได้ยิน
ทำตามสั่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติแล้วคนที่ทานสับปะรดอ้อเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ทานสับปะรดมักจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเพราะสับปะรดอะมันดูแลเรื่องลำไส้แล้วก็ เขาจะประโยชน์สูงอะค่ะคือยอมกินที่มันมีน้ำตาลจากน้ำตาลจากธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแล้วก็ประโยชน์ของสับปะรดมันสูงมากอยู่แล้ว ทีนี้พอคนที่กินสับปะรดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้ว ค่ะอย่างน้ำสับปะรดอ้อเนี่ยเขารู้เลยว่าเฮ้ยไม่ได้ใส่น้ำตาลแน่นอนไม่มีไซรัปอันนี้คือสับปะรดร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แล้วที่ไปกินตามร้านค้าทั่วไปมันจะไม่ได้รสนี้เพราะว่าเขาจะได้สับปะรดที่เขียวๆไปทำแต่ว่าของเราเนี่ยใช้สับปะรดที่สุกเลยอะค่ะสุกเต็มที่ของเขาเลย ไอศกรีมก็เหมือนกันที่ทานอยู่อะค่ะก็คือใช้สับปะรด ที่สุกคาต้นที่สุกคาต้นเลยนะคะไม่ใช่ว่าตัดแล้วเขียวแล้วปล่อยให้สุกเอามาทำไม่ใช่ค่ะเป็นลูกที่สุกแบบนั้นอยู่กับต้นเลยแล้วตัดแล้วเอามาทำสีธรรมชาติกลิ่นธรรมชาติอย่างที่บอกค่ะแล้วก็รสชาติธรรมชาติแต่ตัวในในไอติมเมื่อสักครู่นี้ที่ถามเรื่องสูตรเรื่องอะไรเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราหรือตอนนี้เวลาน้อยค่ะพี่ป๊อกบอกว่าแค่สิบนาที
อืม
อ๋อยี่สิบนาทีกี่นาทีแล้วคะ
เพิ่ม เพิ่ม
โอ้ยห้านาทีเองเหลือเหลือ
ห้านาทีสามรอบห้า
เอาเรื่องไหนดีก่อนเอาก่อนดีคะเอาเรื่องไอติมใช่ไหมคะ
เอาใครอยากรู้เรื่องอะไรก่อน
เรื่องน้ำเหรอคะ เรื่องน้ำสับปะรดเรื่องน้ำสับปะรดตังเมเปิดถุงอันนี้ขึ้นเราใช้เครื่องนี้เลยค่ะเครื่องสกัดเย็น
โอ้
เอาสับปะรดสดๆใส่เลยใช่ไหม
เครื่องสกัด
ใช่ค่ะแต่เราใช้สับปะรดที่สุกจากคาต้นเท่านั้นเนี่ยค่ะ
คะ เอาโชว์เดี๋ยวพัดลมออกก่อน
ยกออกมาได้ตังเมยกมือยกตังเมยกออกมา
อันนี้
ยกออกมาตั้งตรงนี้
อันนี้มีมี
เอาสับปะรด
ตังเมมา
เครื่องสกัดเย็นเครื่องสกัดเย็น
แก่จาก
ไหวค่ะระวังมีดมีดมีด
ที่มีอยู่ซูเปอร์อ่าอยู่เซ็นอยู่อะไรห้างใหญ่ๆ
ระวังมีด
ห้างมีค่ะ
ไหมมี
ใช่ค่ะมีขายค่ะตัวนี้สามหมื่นห้าค่ะ
ห้างทั่วไปเนาะ
สามพันห้าเนี่ยเครื่องสกัดเย็น
น้องเมย์ไปเลย สกัดได้ทีละเยอะไหม
ที่อยู่อุดรก็มีเออ
ตัวนี้ก็สกัดได้ทีเยอะทำงานแปดชั่วโมงได้ค่ะตัวนี้หนูซื้อแบบอุตสาหกรรมอ่าตัวนี้แบบทำขายถ้าเกิดว่าตัวละ
ซื้อ แบบอุตสาหกรรม
สี่พันเก้าร้อย ก็มีขายแต่ว่ามันเปลืองสับปะรดตัวตัวทุกราคาถูกอ่ะเขาจะ
เครื่องสกัดเย็น
คั้นออกมาแล้วกากจะเหลือเยอะน้ำในกากจะเหลือเยอะค่ะมันเสียดายแล้วหนูอ่ะก็เลยซื้อตัวนี้เนี่ยมันจะเหลือกากแบบเป็นผงได้เลยอะค่ะ
อืม อืม
ก็เอากากไปทำอะไรคะ
ก็ได้น้ำเยอะกากให้วัวกินค่ะที่นี่เลี้ยงวัวด้วยค่ะ
ถ้าบอกกินอ๋อ
บี ซี จี ค่ะที่นี่
ที่ว่าครบชุด
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ได้ประตังเม
ตังเม
ประมาณนี้ตังมาประมาณนี้ได้ประมาณขวดครึ่งค่ะ
ขวดขวดนี้นะขวดเครื่อง
ใช่อ่าไม่ใช่ค่ะขวด
ไม่ใช่ค่ะขวดอันนี้ค่ะ
ขวดใหญ่ขวดใหญ่
อ๋อ
ขวดอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำสับปะรดสกัดเย็น
ตัวนี้สองร้อยมิลลิลิตร ใช่ค่ะพันนี้พันนี้น้ำน้อยพันนี้เป็นสับปะรดหวานกรอบมันเป็นน้ำน้อยสกัดออกมาได้น้ำน้อยค่ะแต่มันจะเข้มข้นถ้าเกิดว่าใช้พันธุ์ศรีราชาพันธุ์ปัตตเวียทำตัวนั้นน่ะน้ำเยอะน้ำเยอะเนี่ยมันมันทำได้เยอะแต่ว่ามันจะโอ่มันจะแบบมีความเป็นน้ำเยอะกว่าเวลาที่เก็บไว้นานๆน่ะมันจะไม่หอมมันจะมีกลิ่นขึ้นจมูกแล้วสีก็จะไม่สวยแต่พันธุ์นี้จะสวยกว่าแล้วการเอาไปแปรรูปต่อก็คือมันมันได้ดีกว่า
อันนี้ขายเท่าไหร่คะ
ขวดนี้ราคาปลีกอยู่ที่สี่สิบบาทค่ะโหลละสี่ร้อยบาทตัวนี้เก็บ freeze ได้สามเดือนค่ะอันนี้คือทำเสร็จปุ๊บเข้าช่อง freeze ทันทีค่ะไม่ปล่อยให้รอนานคือแบบว่าทำเสร็จปุ๊บ freeze เลยก็จะเก็บได้สามเดือนใช่ค่ะเก็บได้สามเดือนพอมาละลายก็แบบที่ทานอยู่อะค่ะก็จะสดเลยเหมือนเหมือนปอกทำใหม่เดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะสามารถอยู่ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ประมาณเจ็ดวันค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้ตู้เย็นของแต่ละท่านค่ะส่วนตัวตัวไหนอีกดีคะสนใจเรื่องตัวไหนอีก
สดๆเลยใช่ไหมคะนี่
คีเฟอร์ใช่ไหมคะตัวคีเฟอร์ก็คือทำมาจากตัวน้ำสับปะรดนี้เลยต่อยอดมาจากตัวนี้ค่ะอันนี้คือเป็นน้ำสับปะรดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเราก็เอาตัวน้ำตัวเนี้ยอ่าพอดีอาจารย์เขาจะมีตัวตัวหัวเชื้อมาให้เราไม่สามารถเอามาโชว์ได้มีหัวเชื้อมาให้แล้วก็ไปหมักบ่มค่ะจนได้ที่เราจะใช้น้ำสับปะรดที่สิบห้า Brix หมักบ่มจนเหลือสิบ สิบสาม Brix ก็จะได้คือตัวจุลินทรีย์เนี่ยเขากินน้ำตาลเป็นอาหาร
อื อืม
แล้วเราบ่มโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำตาล เขาไปกินน้ำตาลในตัวสับปะรด จากน้ำสับปะรดที่มัน สิบห้า บลิก น้ำสับปะรดอ้อเนี่ย โดยปกติจะอยู่ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง บลิกเลยค่ะ ความหวานอะ เราก็ให้น้องจุลินทรีย์เนี่ย เขากินความหวานในตัวน้ำสับปะรดไป จะเหลือแค่
อ่าฮะ
สิบสาม บลิก พอเหลือ สิบสาม บลิก แล้วก็กรองตัวน้องจุลินทรีย์ออก แล้วก็จะเป็นเหลือตัวน้ำ เหลือ เหลือเป็นตัวน้ำโปรไบโอติกตัวนี้ จากที่ได้ทานก็จะมีกลิ่น มีกลิ่นเหมือนเหล้านิดนึง
ใช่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 
มีกลิ่นเหมือนข้าวหมากนิดหน่อย มีจุ เอ่อ มีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่ามันลดไปสองบลิก ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีแอลกอฮอล์เยอะเราก็ทำให้บลิกมันลดลง <laughs> แต่ว่า แต่ว่าตัวสอง สองบลิกเนี่ย คน คนธรรมดาทั่วไปแพ้แอลกอฮอล์ก็ยังสามารถดื่มได้ นิดนึง ถ้าคนชอบให้มันเป็น เป็นแอลกอฮอล์เยอะก็ ก็ ก็ ก็บ่มไปอีก แต่อ้อไม่ทำค่ะ มัน <laughs> ไม่ทำ <laughs> ค่ะ คำถามค่ะ
มีคำถามค่ะ
สามเดือนเช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ในห้องฟรีซค่ะ อ่า แช่เย็นให้อยู่แค่ประมาณสามวันค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามีจุลินทรีย์
ใช่ เพราะว่าจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เชื้อเป็นค่ะเขาเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แช่แข็ง
เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ก็จะแบบทำให้รสชาติของมัน ก็จะสาเหล้า <laughs> อย่างที่บอกค่ะ มันจะเป็นแบบเป็น เป็นแอลกอฮอล์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาไว้แบบนี้นานๆ จนความเย็นเขาหายไปค่ะ จุลินทรีย์จะโตไว แล้วก็สามารถทำให้ขวดระเบิดได้ เพราะว่ามันโตขึ้นแล้วอากาศในขวดไม่พอ จุลินทรีย์เขาต้องใช้อากาศเช่นกัน เราก็จึงต้องฟรีซเขาไว้ คือบล็อก บล็อกเขาเอาไว้ค่ะ หยุดการเจริญเติบโตของเขาด้วยการฟรีซค่ะ
มีคำถามอีกไหมคะ
มีคำถาม อันนี้อ้อไม่เล่าแล้วนะ อ้อจะตอบคำถามไปด้วยเลยจะได้กระชับเวลาค่ะ
ดีค่ะ
อ่า ตัวนี้ตัวถ่านเนาะ ตัวถ่านตัวนี้คือเนื่องจากว่าอ้อ อ่า แปรรูปหมดเลย มีอะไรอ้อก็ใช้ทำอันนู้นอันนี้หมดเลย
อืมฮึ
ตัวนี้เป็นลูกเล็กๆเล็กเกินไป เอาปอกมามันก็น้อยเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็ในกลุ่มมีคนที่ทำเผาถ่านไบโอชาอยู่แล้ว เราก็เลยตัดลูกเล็กๆแบบนี้ให้เขาไปเผาเป็นถ่านไบโอชานี้ เพื่อเอาไว้ดูดกลิ่น เอาเป็นถ่านดูดกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนแรกเราทำแค่นี้ก่อน เรายังไม่ได้ลงทุนทำกล่องหรือทำอะไร เวลาอ้อไป ออกบูธ อ้อจะมีไปออกบูธตามงานต่างๆด้วยค่ะ ก็เอาตัวนี้ไปนำเสนอ ก็ลูกค้าก็จะซื้อไปแล้วก็ไปใส่ในถ้วยในอะไรใส่ตู้เย็นใส่รถใส่ตู้เสื้อผ้า เพื่อเป็นการดูดกลิ่นกลิ่นอับในในตู้เสื้อผ้าในรถในห้องน้ำแบบนี้ค่ะ ทีนี้มีนักศึกษามาดูงานที่ที่ศูนย์ที่นี่ ก็เลยแนะนำน้องน้องเขาอยากได้ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสับปะรด ไม่ได้ทำอะไรดีน้ำสับปะรดพี่อ้อก็ทำแล้ว ตัวโปรไบโอติกพี่อ้อก็ทำแล้ว ไอติมพี่อ้อก็ทำแล้ว ก็เลยบอกเขาว่ามีอะไรที่เขาถามว่ามีอะไรที่พี่อ้อยังไม่ทำ แล้วก็บอกว่าเรามีถ่านนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อยอดของถ่าน ก็เลยแนะนำไปน้องๆก็เลย
อืม
ไปทำต่อยอดค่ะ
อ๋อเอากล่อง
เป็นถ่านดูดกลิ่นตัวนี้
โอ้
ค่ะตอนนี้ก็คือถ่านดูดกลิ่นแต่ว่าณวันที่ณวันที่เขาเอาไปทำตัวนี้ค่ะเนื่องจากเขาทำเพื่อประกวดกันด้วยค่ะประกวดระดับจังหวัดก่อนทีเนี้ยสับปะรดหมดเพราะว่าอ้อมีเท่าไหร่อ้อก็ทำหมดเหมือนกันก็เลยเป็นสับปะรดได้เป็นสับปะรดลูกใหญ่ขึ้นไปก็เขาก็เลยได้ลูกนี้ไปทำไปทำแล้วก็มีเขาประกวดกันนะคะว่าเออมีการออกแบบกล่องหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ไปทำเพิ่มมูลค่าจากที่อ้อขายลูกละยี่สิบบาท
อ๋อ อือฮึ
อ้อขายลูกละยี่สิบบาทน้องๆเอาไปทำตัวนี้ขายหกสิบเก้าบาท
โอ้
แล้วก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดแล้วก็ไปแข่งได้ที่หนึ่งของเขตไปแข่งที่กรุงเทพต่อก็ทั่วประเทศแข่งขันกันตัวนี้ก็ได้ที่หนึ่งมา ค่ะตัวนี้เขาก็เลยให้เกียรติไร่บ้านอ้อโดยการระบุชื่อไร่บ้านอ้อเอาไว้ในกล่องด้วยว่าเออมามาจากที่นี่นะอะไรเงี้ยค่ะตัวนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้เลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็น้องๆทำกันจริงจังมากแล้วก็ออกมาได้ดีค่ะ
อืม
ค่ะตัวทานดูดกลิ่น
แล้วทำไมถึงคิดแปรรูปครับ
แปรรูปเป็น
กับสับปะรดมีปัญหาอะไรถึงต้องแปรรูป
อ๋อ แปรรูปเนี่ยเนื่องจากตอนแรกเลยอ้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีหัวการตลาดอะไรมากค่ะก็แค่ลาออกจากงานเพื่อมาต่อยอดสิ่งที่ป๋ากับแม่ทิ้งที่ดินเอาไว้ให้ก็อยากจะพัฒนาที่ดินที่บ้านให้มันดีขึ้นเนื่องจากว่าตอนลาออกจากงานเจ้านายบอกว่า อ้อสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพืชอุตสาหกรรมไม่สามารถตั้งราคาขายเองได้
อือฮึ
ท่านได้เห็นแล้วนะครับว่า สับปะรดเป็นอะไรที่ มากกว่าสับปะรดได้อย่างไร จากการแปรรูปเพิ่มมูลค่า แม้กระทั่งนักศึกษานะครับที่มาร่วมงานกับไร่บ้านอ้อ ก็ยังสามารถสร้างรายได้จากสับปะรดได้ ที่สำคัญเรามาดูกันต่อนะครับว่า ราคาสินค้าเกษตร เกษตรกรสามารถกำหนดเองได้หรือไม่ เชิญติดตามตอนต่อไปครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับ